เจ้าดวงจันทราครามน้ำเงินสะท้อนธาราโปรดทอแสงทับรอยแผลข้าเสียก่อน วอนดวงจันทราโอบฉลามดวงมารกายาโปรดรักษาชีวิตนี้ให้รวนมีชีวาเจ้าดวงจันทราครามน้ำเงินละลาลับตาโปรดทอแสงรับถ้อยเสียงที่พร่ำเอ่ย วอนดวงจันทราสะท้อนกายสมุทรธาราก่อนที่ทำนองของเพลงนี้จะแห้งเหือดหาย
ไป
โปรดกลับมารักกัน ฉันยังรอแต่เธอ อย่าทอดทิ้งรักเรา
โถ่เอ้ยเจียงเฉิง ตระกูลหลานมีหยกคู่สกุลหลานตระกูลเจียงมีวีรบุรุษคู่
ฉัน คงทนไม่ไหว
ดังนั้น
อย่าปล่อยให้ฉัน
ใครก็ห้ามว่าเจ้าไม่คู่ควรรู้ไหม
ต้องทรมา
เอ๊ะ รวมทั้งตัวเจ้าด้วยนะ
น
ใครกล้าพูดข้าจะอัดมันเอง
ฉันจะพร้อมเข้าใจ